สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่าการต่อเติมบ้านนั้นนะครับ สามารถใช้โฟมทำเป็นหลังคาได้ ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คือใช้ EPS โฟมทำหลังคานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการใช้โครงเหล็ก แล้วก็ใช้โฟมเป็นหลังคา เริ่มต้นก็คือการทำโครงเหล็กลงไปนะครับ เป็นโครงสร้างสำหรับรับอาคาร แล้วก็อันนี้ก็จะมีการเทคอนกรีตหุ้มเสานะครับ เสาที่ขึ้นไปนี้เป็นเสาคู่นะครับ เสาคู่ส่วนหนึ่งก็คือรับในส่วนของหลังคาที่เป็นลอนคู่นะครับ แต่เสาอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านขวานั้นก็คือเป็นโครงหลังคาที่รับส่วนที่ต่อเติมที่เห็นขาวๆนี้คือการใช้ EPS โฟมวางโครงเหล็ก แล้วก็วาง EPS โฟมลงไปด้านใต้ ครับวางโครงเหล็กลงไป แล้วก็ EPS โฟมวางอยู่ด้านบนนะครับ เป็นการวางหลังคาโฟมเพื่อให้มีความเย็นนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีส่วนของ เคาน์เตอร์ครัวอยู่นะครับ ข้างบนก็เป็นโฟม เราก็มีการป้องกันโดยการ ฉาบปูนแล้วก็ติดด้วยแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ทาสี ด้านใต้ของโฟมนั้นนะครับ เพื่อให้อายุของโฟมนั้นมีความคงทน ก็จะให้ใช้สีในการทาลงไปบนโฟม ซึ่งสีที่ทาบนโฟมนั้นก็จะใช้สี Super J11 All Purpose นะครับ จริงๆเป็นสีที่สามารถใช้ทาบนกระเบื้องหลังคานะครับ แล้วก็ให้เป็นสีเดียวกันแล้วดูสวยงามก็เป็นสีขาวนะครับ ซึ่งทาได้ทั้งผนังปูนนะครับ หรือว่าหลังคากระเบื้องคอนกรีต หรือจะเป็น EPS โฟมนะครับ ส่วนนี้ก็ใช้สี Super J11 ทาไปบนโฟมทั้งหมดนะครับ ที่ส่วนที่เป็นด้านใต้นะครับ นี่ก็จะเห็นว่านี่คือส่วนหนึ่งของโครงสร้างของอาคารนะครับ หรือว่าส่วนที่ต่อเติมนะครับ ที่ท่านเห็นยื่นลงมาตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ EPS โฟมเหมือนกันนะครับ ที่ทำเป็นบัวยื่นลงมาเพื่อความสวยงาม แล้วก็ปิดในส่วนของโครงสร้างหลังคาเหล็กที่ยื่นออกมานะครับ เห็นไหมครับว่าจากส่วนด้านใต้ที่เป็นหลังคาโฟมวางอยู่บนโครงเหล็กนั้นนะครับ เราไปดูด้านบนกันนะครับ ด้านบนนั้นก็เป็นการ ฉาบปูนนะครับ อยู่บนหลังคานะครับ นี่คือส่วนของคอนกรีตนะครับ ที่ฉาบวิธีการก็คือหลังจากวางโฟมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะวางลวดกรงไก่นะครับ แล้วก็ยึดติดโฟมกับโครงหลังคาให้แน่นด้วยกาวเอสครูนะครับ จนแน่นเสร็จแล้วก็ใช้ น้ำยานะครับ ใช้ลวดกรงไก่วางลงไปก่อน แล้วก็ใช้เอสบอลพ่นแล้วก็ฉาบปูนบนโฟมหนาประมาณ 2 เซนนะครับ นี่คือส่วนของปูนที่ฉาบลงไปบนโฟมนะครับ เห็นไหมครับว่าการฉาบปูนบนโฟมบางทีถ้าบางมากนะครับ อาจจะมีบางส่วนที่เห็นลวดกรงไก่อยู่นะครับ แต่ไม่อันตรายนะครับ เนื่องจากว่าหลังจากจบงานแล้วเนี่ยเราก็จะมีการทำระบบกันซึมบนหลังคาอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับในการใช้วัสดุกันซึมที่เราเรียกว่าโพลียูรีเทนนะครับเป็นโพลียูรีเทน จากซิก้านัติก61560นะครับเป็นการทำระบบกันซึมบน พื้นคอนกรีต หรือว่าบนพื้นหลังคาโฟมที่ฉาบด้วยปูนหนา2เซนเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับการทำระบบกันซึมขั้นสุดท้ายนั้นต้องทำ3รอบนะครับรอบแรกก็เหมือนกับรองพื้นหรือว่าเตรียมพื้นผิวนะครับถ้ามีรอยแตกรอยเส้นเล็กๆก็จะ ทาปิดให้มิดก่อนนะครับแล้วก็รอแห้งประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ทาเที่ยวที่2นะครับให้ทาเป็นเครื่องหมายบวกหลังจากแห้งแล้วก็จะทาเก็บงานเที่ยวที่3นะครับก็จะเป็นการป้องกันการรั่วซึมบนดาดฟ้าครับ อันนี้ส่วนที่ เรามองเห็นลวดกรงไก่อยู่นะครับเห็นไหมครับว่าโพลียูรีเทนนั้นสามารถทาปิดได้มิดเรียบร้อยนะครับ นี่ก็มาส่วนโซนสุดท้ายแล้วนะครับที่ทำระบบกันซึมด้วยโพลียูรีเทนบน หลังคาโฟมที่ ฉาบด้วยคอนกรีตนะครับ นี่นะครับก็เป็นส่วนนี้ส่วนสุดท้ายแล้วนะครับที่พี่ทิศกำลังทำระบบกันซึม บน หลังคาโฟมนะครับก็ท่านที่ติดตามนะครับคงได้เห็นการใช้ EPS โฟมทำหลังคาใช้วัสดุกันซึมที่มีคุณภาพใช้สีนะครับที่ถูกต้องกับการใช้งานนะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เรามาอยู่กันที่นี่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับสีที่ใช้ทาหลังคานะครับหรือทา คอนกรีตนะครับหรือว่าทาโฟมนะครับหรือทาไม้ฝาไม้สงเคราะห์นะครับจาก Super J11 All Purpose นะครับเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพ จากมิสเตอร์เพนนะครับผลิตเองจำหน่ายเองนะครับภายใต้คุณภาพที่รับประกันโดยช่างรู้คู่บ้านนะครับคงทนแน่นอนท่านที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดมาได้ครับ 0917893563 ครับ พบกันที่มิสเตอร์เพนเมืองนนท์ครับ